สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง NiNick นะครับผมและในตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงรีวิวมังงะนะครับผม โดยมังงะที่ผมจะมารีวิวในครั้งนี้นะครับผมนะค่อนข้างที่จะแปลกตานะครับผมปกติแล้วเนี่ยผมจะรีวิวแต่แบบพวกหนังสือ physical นะผมเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะลองมาเป็น E-book บ้างนะครับที่ผมทำเนี่ยก็เพราะว่าเกิดความรู้สึกว่า อยากจะ รีวิวพวกหนังสือ E-book ลงช่องบ้างอะ ก็คือปกติเนี่ยผมจะรีวิวแต่แบบพวกหนังสือ physical ที่มันจับต้องได้มาโดยตลอดนะครับผมแต่ว่าพวก E-book เนี่ยผมไม่เคยทำเลยนะครับผมก็เลยอยากจะลองทำนะครับซึ่งการรีวิว E-book แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวของวิดีโอนั้นสั้นลงกว่ารีวิวปกติของผมนะครับเพราะว่า รีวิวแบบ E-book เนี่ยผมสามารถรีวิวได้แค่ตัวเรื่องนะผมตัวเล่มไม่สามารถรีวิวได้นะผมไม่เหมือนกับตอนที่รีวิวแบบรูปเล่ม physical นะผมนะถ้าแบบนั้นเนี่ยมันจะสามารถแบบโชว์รูปเล่มได้พูดถึงตัวเรื่องได้นะผมวิดีโอมันจะค่อนข้างยาวกว่านะครับผมการรีวิวฉบับ E-book นะครับผมก็ขอเปิดประเดิมครั้งแรกนะผมด้วยเรื่องนี้เลยนะครับผมนั่นคือเรื่อง ที่ยอมให้รักได้แค่ร่างกายเท่านั้นแหละนะครับผมนะ ซึ่งโดยเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งญี่ปุ่นนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าจะออกมาแล้วทั้งหมด5เล่มนะครับผมนะ ถ้าผมแบบว่าเคยเห็นครั้งล่าสุดนะ ส่วนของบ้านเรานะผมตามนั้นนะฮะตามที่พวกคุณเห็นอยู่ตรงนี้เลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเล่มแรกเนี่ยครับผมจัด Day 1เลยนะครับผมนะตอนที่มันมาขายครั้งแรกนะครับ ส่วนตัวของบทคืนแรกนะผมแล้วก็เล่มที่2เนี่ยผมเพิ่งจะมาซื้อเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองนะผมแล้วก็อ่านจบเรียบร้อยนะผมมานั่งทำวิดีโอรีวิวอยู่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับผมทีนี้มาพูดถึงตัวเรื่องนะครับผม สำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะก็จะเน้นเล่าไปที่2ตัวละครนี้นะครับผมนะคนทางซ้ายนะครับผมนั่นคือตัวของ โตโกะฮารุกะนะผมตัวเธอนั้นเนี่ยเป็นสาววัยทำงานนะครับผมเป็นคนที่เข้าถึงยากนะผม คนในบริษัทเนี่ย ไม่ค่อยชอบเธอสักเท่าไหร่นะผมเพราะว่าเธอนั้นค่อนข้างดุนะครับผมแต่ว่าเบื้องหลังจริงๆของเธอเนี่ยเธอนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนโยนมากๆนะครับผมแล้วก็มีเรื่องนึงนะผมที่เธอนั้นปิดเอาไว้อยู่ไม่เคยบอกกับคนในบริษัทนะครับผมนั่นก็คือ ตัวเธอนั้นเนี่ยชอบผู้หญิงนะครับ ส่วนคนทางขวาเนี่ยนั่นก็คือซายามะริกะนะครับผมนะซึ่งตัวเธอนั้นเป็นรุ่นน้องที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ในบริษัทนี้นะครับผมนะตัวเธอนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ นิสัยแสนดีนะผมน่ารักนะผมเป็นขวัญใจของหนุ่มๆสาวๆในบริษัทเลยแต่ว่าวันหนึ่งนะครับผมตัวของฮารุกะเนี่ย ได้มาบังเอิญมาเจอกับริกะนะผมแถวบาร์ของเลสเบี้ยนพอดีนะครับผมเลยทำให้ตัวของริกะเนี่ยเข้าใจนะครับว่าตัวของฮารุกะเนี่ยชอบผู้หญิงนะครับผม และนั่นแหละครับผมก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับ ซึ่งผมก็ขอเล่าไว้แค่นี้นะครับถ้าเผื่อเล่าไปไกลกว่านี้เดี๋ยวมันจะหมดเล่มก่อนสำหรับตัวของเล่มแรกนะครับก็จะเป็นช่วงปูนะครับผมนะว่า character หลัก2ตัวละครนี้เนี่ยเบื้องหน้าเบื้องหลังของพวกเธอนั้นมีนิสัยยังไงนะผมนะแต่อย่างตัวของฮารุกะเนี่ย นะครับ เบื้องหน้าของเธอนั้นเป็นคนดุร้ายนะผมแต่ว่าเบื้องหลังของเธอเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนและพวกนี้นะครับผมนะเป็นช่วงปู ตัวละครอยู่นะครับว่ามีนิสัยยังไงนะครับพอมาถึงเนื้อหาช่วงหลังของเล่มนะครับผมมันก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะผมนะเข้าโรงแรมปุ๊บลุกใส่กันเลยนะครับผมนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากก็ด้วยความที่มันเป็นความสัมพันธ์แบบ sex friend เนาะมันก็เลยจะ ค่อนข้างปุ๊บปั๊บรวดเร็วอย่างนี้นะครับผมนะด้วยความที่มันเร็วอย่างนี้แหละครับผมมันเลยยังทำให้ตัวผมเนี่ยยังไม่ค่อยอินกับเล่มที่1สักเท่าไหร่นะครับต่อมานะครับผมในส่วนตัวของบทคืนแรกนะครับผม สำหรับบทคืนแรกนะครับผมได้พูดแบบง่ายๆเลยก็คือมันคือแบบฉากที่ถูกตัดออกไปนะครับผมจากเล่มที่1นะครับผมก็เพราะว่าเล่มนี้เนี่ยมันเรท18บวกนะผมนะถ้าคุณสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับผมเนี่ยมันเขียนว่า18นะครับ ตรงเล่ม1เนี่ยมันไม่มีนะครับผมตรงเล่ม1เนี่ยมันยังเป็นเรททั่วไปอยู่นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรท18นะผมซึ่งพวก ฉากอีเซ็กที่คุณตะโกนถามหามันมาอยู่ในนี้นะครับผมนะให้พูดแบบภาษาแบบเกมๆนะเล่ม1ก็เหมือนแบบเกมเต็มอะส่วนอันนี้ก็คือ DLC ที่คุณต้องซื้อเพิ่มนะครับซึ่งเล่มนี้เนี่ยเนื้อหาของมันเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อ เนื้อเรื่องหลักของเล่ม1เล่ม2เลยนะครับผมนะเอาง่ายก็คือเป็นสิ่งที่คุณจะอ่านก็ได้หรือว่าไม่อ่านก็ได้นะผมนะ มันเหมือนมาเติมเต็มเฉยๆอะนะครับผมนะคุณสามารถอ่านเล่ม1แล้วข้ามไปเล่ม2ได้เลยนะผมไม่ต้องมาอ่านเล่มนี้ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าหากว่าคุณอยากเสพเต็มๆนะครับผมนะอยากเห็นฉากอีเซ็กนะครับผมนะก็ซื้อมานะครับต่อมานะครับผมเรามากันที่เล่มที่2นะครับผมซึ่งเล่มที่2เนี่ยก็เนื้อหาหลักๆของมันนะผมนั่นก็คือตัวของ ฮารุกะนะผมกับตัวของริกะเนี่ยจะต้องไปทำงานนอกพื้นที่นะผมจะต้องไปค้างคืนด้วยกันนะครับซึ่งในเล่มนี้เนี่ย นะผม เราก็จะเห็นความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะผมที่มันดูมีขั้นมีตอนมากขึ้นนะครับผมนะไม่เหมือนกับตอนเล่มหนึ่งนะที่แบบอยู่ๆก็จับลาก เข้าโรงแรมแล้วก็กดเลยนะครับเราก็จะได้เห็นทั้งคู่นะผมได้พูดคุยกันนะผมได้ถามกันนะครับว่าตัวของ ฮารุกะเนี่ยทำไมถึงชอบผู้หญิงอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วทำไมตัวของริกะเนี่ยถึงชอบเล่น sex friend นะผมนะซึ่งทั้งคู่เนี่ย จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันในตอนนี้นะครับผมนะซึ่งเราจะได้รู้กันในตอนนี้แหละโดยส่วนตัวเนี่ยครับผมค่อนข้างชอบเล่มนี้มากกว่าเล่มแรกนะครับผมนะตรงที่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันดูแบบมีขั้นมีตอนมากขึ้นนะผมมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันอินกว่าเล่มที่1นะผมนะเล่มที่1มันรู้สึกว่ามันไปไวเกินนะครับผมนะแต่ว่าเล่มนี้เนี่ย เราจะเห็นแบบตัวเอกหลักนะผมค่อยๆพูดคุยกันนะผมก่อนที่ช่วงท้ายเนี่ยจะค่อยๆแบบถูกลุกคืบหาใส่กันนะครับซึ่งตัวของฮารุกะเนี่ยก็พยายามจะทำให้ตัวของริกะเนี่ยเกลียดเธอนะครับผมแต่ว่า มันกลับเป็นแบบผลตรงข้ามอ่ะ จากจะทำให้เขาเกลียดกลายว่าทำให้เขายิ่งชอบมากขึ้นนะครับพอดีผมเกือบลืมพูดนะครับผม ทางเพจLily House เนี่ยเขามีแจกครับผม ของรางวัลอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือลายเซ็นของ อาจารย์นามนิคุนะครับผมนะมีแจก1รางวัลนะครับผม ซึ่งวิธีการแจกของเขาเนี่ยก็คือ ให้คุณเนี่ยมาซื้อเรื่องนี้นะครับผมเล่มที่2นะครับผมแล้วก็ทำการรีวิวเรื่องนี้นะครับผม ลงมานะครับผม ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับผมลายเซ็นนะครับผมนะซึ่งตัวผมก็ยังไม่ได้เขียนรีวิวนะครับผมและพวกเขาเหล่านี้นะครับผมก็คือผู้ที่จะได้ลุ้นรางวัล นะครับผมในครั้งนี้นะครับผมนะมีแค่รางวัลเดียวด้วยนะครับ นี่ นะผมคนนี้ก็ ขาประจำช่องผมนะฮะ คุณผลิตนะผม ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้พิมพ์นะผมเดี๋ยวผมจะพิมพ์หลังจากที่ผมอัดวิดีโอนี้เสร็จเนี่ยแหละครับผมก็เชิญชวนนะผมนะซื้อมาแล้วก็มารีวิวกันซะนะครับผมนะที่ผมชวนไม่ใช่อะไรหรอกนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากจะชวดของรางวัลอยู่คนเดียวนะผมนะไม่อยากจะหลุดเลทของหน้าตู้อยู่คนเดียวนะผมนะพวกคุณควรจะมาร่วมชะตากรรมกับผมนะเนี่ยนะผมเนี่ยพวกเขาเหล่านี้ก็มาร่วมชะตากรรมเหมือนกันนะแต่ผมอยากจะชวนช่องคนในช่องผมเนี่ยมาร่วมชะตากรรมด้วยนะครับผมนะ พวกเราจะมาหลุดของหน้าตู้ด้วยกันนะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเนาะนะครับผมเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปนะผมสำหรับครั้งนี้มาที่ว่าแน่ก็ต้องแพ้ให้กับลานะเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับผม